นี่วัดชุดวัดน้ำตาลครับ นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ไม่เข็มเข็ม
อันนี้เข็มเหรอ
เข็มจะใส่ปลอกเอาไว้
ใครใส่
ต้องถอด
มันยังไม่ได้ใช้
ใส่นี้ใช่ไหม
อ่าอย่างนี้
มันดังปั้งนี่มันแบบเลือดออกอุ้ย
อืมอืม
อันนี้เก่งครับ
อืม
อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่หนึ่ง
บาทร้อยกว่าบาท แต่ว่ามันมัน
อ๋อ
เอ้ยจำไม่ได้ไม่ใช่ดิแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดู
แต่ว่ามีมีมาตรฐานใช่ไหมยี่ห้อยี่ห้อเยลด้วย
แต่ว่ามีอันนี้ มันมีเข็มอีกห้าสิบแล้วก็ไอ้ตัววัดอีกห้าสิบ
อืม อืม อืมมีมาตรฐานด้วยอันนี้สาธิตเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็ดึง
อ๋อ ดึงอย่างนี้ แล้วเข็มตรงไหน
เนี่ยต้องเอาเข็มออกตรงนี้ เอาเข็มนี้ออก
เข็มอยู่ในนี้เหรอ
ยังออกยังออกออกไม่ได้เพราะมันยังไม่ใช้
เออเนี่ยต้องดึงออก
อ๋อ
ยังไม่ใช้ไง
สมมติ
ออก
ดีนะเจ็บ
สมมติสมมติใช้แล้วมันทำท่าให้หน่อยมันเอาไปจิ้มเป็นตรงนี้เหรอ
ปุ๊บ นี่แล้วก็ความลึกความลึกของเข็ม
อ๋ออ๋อ
อืม
หาได้ห้าระดับ
อืมโหไม่โคตร
เอาแค่สามพอ
พี่หนึ่งเอาอองเป็น
โคตรเท่เลยเออ
แล้วก็ดึง
นางแบบได้นะเจาะให้อองเลยอะ
เออ
แล้วก็ยิง
เออปุ๊บเอาเข็มมาเลือดจะออกอย่างนี้เห
เข็มเปลืองเข็มเขา
เนี่ยเออแล้วก็กด
รอ
เข็มส่วนตัว
เข็มซื้อตังค์เข็มไม่ต้อง
เลือกเลือกนิ้ว
อืม
ซื้อ
แล้วก็ยิง
แล้วจะเจาะทำไมไม่ลอง
อืม
ปึ๊ก
ไม่เป็นไร
อืม
เลือดเลือดไหลเช็ดทิ้งก่อน
อืม
เดี๋ยวก็ได้เจาะแล้วอาทิตย์หน้า
แล้วก็อันเนี้ยต้องแกะออกมา
เปลืองเข็มทำไม
แกะออกมาเสียบ แล้วก็มาจิ้มปึ้ง
มันจะอ่านค่าเลือดตรงนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวเป็นนางแบบให้อ่ะเจาะเลย
ก็จะโชว์
อ๋ออันนี้
อันนี้อันนี้ค่าเก่าที่เคยวัดมันก็กดดู อืม อืม
อืม อันนี้คือค่าน้ำเครื่องวัดค่าน้ำตาลครับ
อืม ดูย้อนหลัง ดูย้อนหลัง
เอาดูย้อนหลังนี้ด้วย
ย้อนหลัง
เหมือนเครื่องวัดความดัน
อืม
อืม
เขาเราจะสาธิตนะครับสมมติเราใส่ไปแล้ว
ยังไม่เกินร้อยเลย
ดึงกดจิ้ม เอาเอานิ้ว
ไอโอเขายังไม่เปลี่ยนเข็มเลย
ปุ๊บ
เข็มในซ้าย
ยังไม่ได้ใช้
เข็มไม่ได้ใส่
ทำท่าจิ้มปึ๊กตรงนี้
โอ้โหไม่ใช่นู่นทะลุไปนู่นนะ
ไม่วัดแล้วก็เอานี้จิ้มปุ๊บนะครับจะเลือดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เสียบใส่แบบนี้
อืม
เครื่องนี้ประมาณเจ็ดแปดร้อย
อยากได้เลือดเยอะก็เอาระดับเข็มลึกๆ
มันหกร้อยมั้งหกร้อย
เอาแล้วถ้าไอไอตรงนี้มันหมดไปซื้อจากไหนตามร้านขายยามีขายเหรอ
ร้อยกว่าบาท มี
มีมีอุ้ยตั้งห้า
พวกเข็ม
ช็อป Shopee เยอะแยะ
สิบนี่ ก็ก็ซื้อมากับมันเนี่ย
อืม
อืม
เซ็ตอีกห้าสิบยังมีอีกห้าสิบไปเลยไม่รู้จะเจาะหมดหรือเปล่า
นะเห็นไหมมาออกเป็นนางแบบ
อืม
Shopee มีทุกอย่าง
ให้
เอาเอาของจริงเลยนะ
เออมา ก็อยากจะเจาะจริงๆ อันนี้อันนี้มันชัวร์ใช่ไหม
ชั่วดียี่ห้อดีเอา
ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องทำ แบบนบอ่ะ
อะ
เสี่ยวนะ
ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องทำ
เอาดิ
เอาว่ะ
เอาจริงเหรอ
เอาระดับลึกห้าเลย
ไม่แต่ แต่ว่ามันเข็มมันเปลี่ยนอะไรใช่ไหม
มันมี cotton bud ไหม
cotton bud
เช็ดเลือดก่อน
มี
เช็ด
เช็ด
เอาเอาเอา
เลือดๆก็ทิชชู่ได้ไหม
แอลกอฮอล์เช็ดแอลกอฮอล์
เช็ด
cotton bud ไม่มีพี่อองของอองไง cotton bud อองอะ
ก็ก็เช็ดพี่หนึ่งเนี่ยแค่เนี้ย
อ๋อเอาน้องมีทิชชู่เปียกได้ไหมที่เป็นแอลกอฮอล์อะเอาอะไรบอกมา จะได้ไปเอาให้
อืมใส่เข็มก่อน
โอ้เดี๋ยวดิ โอ้ทุกอย่างพร้อมก่อนค่อยถ่ายได้ไหม
ไม่ก็ต้องใส่เข็มก่อนนะดูวิธีใส่เข็มพี่หนึ่งก่อน
อ๋ออ่ะ
ใส่เข็มที่หนึ่งอะ
ใส่เข็มไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยพี่หนึ่งอย่าพี่หนึ่งอย่าเอาความลึกเข็มเยอะนะ
เข็มที่หนึ่งก็ทู่ดิ
เอาบิดออก
อืม
อุ้ย
เอาห้าไปเลยเจาะทะทะลุเล็บข้างล่างอ่ะ
ไม่ได้นะ
รู้เล็บล่าง
ตายห่า เจ็บไหมวะเนี่ย
อืม
ไม่รู้อะทำแล้วอะระดับสามโอเค
อ้าวพี่หนึ่งใช้ระดับไหน เวลาเจาะ
จับตาม
สามเลยเหรอ สามนี่คือ
หรือจะหรือจะเอาห้าห้านี้ลึก
ไม่เอาไม่เอา
อืมถ้าจะต้องการเลือดเยอะก็เอาห้าไปเลย
แล้วหนึ่งแล้วสองหนึ่งอะ
มีแอลกอฮอล์เช็ดหน่อยไหม
สองก็หนึ่งอะ
นี่ไง เอาอันนี้ได้ปะล่ะ
ได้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 
เออ เอาฉีดฉีด
พี่หนึ่งแล้วสองก็หนึ่งอะทำไมต้องเป็นสาม
ตื้น
สามมันจะตื้นขึ้นมา
มันตื้นไปเดี๋ยวมันไม่ได้เลือด
ไม่รู้สอง สองมัน อ่านี่
เดี๋ยวมันไม่ได้เลือดก็วัดแล้วไม่ได้เดี๋ยว
โอ้นี่เครื่องวัดเครื่องวัด
จะทำไม่ต้องป๊อต
พอใส่
ทำไปเลย
ใส่ปุ๊บ มันจะมีเวลาสามนาที
อืม
เริ่มไอ้นี่จะกระพริบแปลว่าพร้อมแล้ว
อืม
เอานิ้วไหน
อันนี้
ไม่ร้อยแห้งกันนะ
นิ้วไหน นิ้วนี้เหรอ
อันนี้ ไม่รอให้แห้งก่อนเหรอ
รอแห้ง รอดิ
เช็ดก่อนไหม
เป่าดิ
นี่วัดค่าน้ำตาลนะครับ สาธิตกันแบบไม่เห็นเลย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งจับดิจับมืออองเลยเพราะว่าเดี๋ยว
เอ้ย ดึงยังไหม โอ้ย
อย่าร้องนะ
ไม่เจ็บ แป๊บเดียว
โอ้โหแม่จ้าต้องบีบก่อนไหม
บีบ
นี่
อืม อุ้ย
หนึ่งหมายมือสั่นวะ
เออ
เออ
โอ้ยพอแล้ว
พี่หนึ่งสั่นดิพี่หนึ่งมือสั่น
อืม
นั่น
เฮ้ยเลือดเต็มเลย
เปื่อย
แค่นี้
พอ
อ๋อ
พอใช่ไหม
ยัง เลือดมันน้อยเปล่า
ได้ได้ได้มันมันทึบแล้ว
เออ
อืม
เอามันทึบ
เออมันไม่ได้ใช้เลือดเยอะ
ไม่เป็นไรเอามาเดี๋ยวอองเช็ดเองเอามานี่
อันอันนี้คือขึ้นแล้วใช่ไหม
นี่ไงเลือดมันอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม
เห็นอ๋อ
คือตอนแรกอะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ทึบไง
แล้วค่าเลือดคือเท่านี้เหรอพอ
อืมอืม น้ำตาล
น้ำตาล
เจ็ดสิบห้าถือว่าน้อยมาก
กินอะไรยัง
ปกติแล้ว
เออ ฮะ
ถ้า
ไม่เคยเกินมึงจะเอา
ถ้า
ไม่ใช่
อะไรมาเยอะแยะ
ถ้าเกินมันเท่าไหร่ร้อยร้อย
เกิน
ร้อยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อย ก็เหมือนที่เราตรวจสุขภาพนั่นแหละ
มันมันมันขึ้นอยู่กับว่า
ประมาณนี้ครับวิธีการ
กินอะไรเข้าไป
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหลังกิน
ใช้งาน อืม
อ๋อ
ตื่นเช้ามาเพิ่งกินหรือยังวันวันนี้
อ๋อ
ยังไม่กิน
ยัง
อืม
เออ
ก็กินกล้วยไปเมื่อกี้ไง
จะเอาอะไรมาสูง
อืมวิธีการ
ถ้าเรา
โอ้แม่
ใช้งาน
ไม่ได้เป็นคนเป็นเบาหวานมันไม่สูงอยู่แล้ว
เจ้า
อืม
โอเคนะโอ้ได้ไหม
เจ็ดได้เจ็ดสิบห้าปกติ
ไม่หมายถึงคลิปที่ทำโอเคไหม
ได้ไหมได้อยู่
เออแต่ว่าอันเนี้ย
เอาไปลงเลยเป็น
ไม่
มันขึ้น
ประโยชน์
ได้ก็เอาอีกนิ้วหนึ่ง
อืมคือเอาทิ้งใช่ไหม
ทิ้งดิโอ
ทิ้งทีโอใครจะเก็บ
เจาะทีเดียว
ต่อแล้วทิ้ง
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็เก็บทิ้ง เออดูว่าไม่เข้าว่ะ
เอามาเจาะใหม่
เอา
เออ เลือดไม่ซึมว่ะ
ไม
นั่น่
เจาะใหม่
อ้าวแล้วจัดชัยก็จะเสียอุปกรณ์ไง
ไม่เป็นไรเขา
เอาไง
เลือด
บอกเข็มมีเยอะดิ
เอออองก็ได้นะเอาจะเจาะก็เจาะเออ
เอาละ เอาอีกชุดละ
ได้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเยอะๆเลือดอ่ะ
เดี๋ยวโอไปตัด
เอา
ห้าองศา
เอียงยังไงเอาเลือดเข้าเหรอ
เอายังเอายังไง
เวลาเวลาแตะเนี่ยแตะสี่สิบห้าองศาให้เลือดมันซึมเข้าไปเออเนี่ยเห็นไหมที่บอกบอกว่ามัน
เอาไอ้นุ่นอยู่ไหนไอ้ไอ้แอลกอฮอล์
นี่ นี่เดี๋ยวโอถ่ายถ่ายรูปก่อนก็ได้เนี่ย ที่ยังไม่ใช้
อันนี้อันนี้อันนี้ใช้แล้ว
อืมอันนี้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้เห็นไหมมันจะขาวอยู่
อันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้ ขาวอยู่
อันเนี้ย
ไอ้ไอ้ cotton bud อองอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เนี่ยมันจะทึบ
อืม
อยู่อยู่
เลือดมันจะซึมเข้าไปมันใช้เลือดน้อย
อืมใช้เลือดน้อย
ประมาณ
พัชรีฟังยังคำอธิบายของจัดชัยอ่ะ
อันนี้ อันนี้
ดึงนี้ใช่ไหมปึ๊ก
ไม่ อ่าอันนี้กด ถ้ากดนี้ยิงเลย
เอากดเนาะโอเค
กดกดตรงเนี้ย กด
เออ
ตั้งตั้งไว้แล้วกดปึ้ง
เออ โอเค กดปึ้ง
นี่เร็วเร็วมีเวลา
อย่าให้พลาดนะ อันนี้อันที่สองแล้ว
ปรับเป็นเลขห้าดีกว่า
มีเวลาสามนาทีเลขสามกด
โอ้โห
บีบ
พัชรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อน เออ มันต้องเช็ดก่อน
บีบมา
โอ้เช็ดแอลกอฮอล์ไปแล้วท่านี้
เออมันพอแล้วพอแล้วเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคได้แล้วได้แล้วมันทึกมั้ยเห็นไหมเมื่อกี้มันวิ่งปื๊ดเข้าไปเลย
ได้ไหมอะ
เออเห็นเลย
อืม
เห็นใช่ไหม
เมื่อกี้พี่หนึ่งมือโมเตอร์สั่นอยู่ไง
เห็น
เออ
อืม
อืมเก้าสิบ
เออเก้าสิบ
โอ้เมื่อกี้เจ็ดสิบห้า
อืมก็
อืม
อ๋อเนี่ยมันขึ้นปุ๊บแล้วเป็นแบบแถบเข้
เมื่อ อันนี้ อันนี้อันนี้แถมไปไม่ถึงไง
อันนี้มันยังไม่ถึง
มๆอืม
ยังไปไม่ถึง
อืม
เก้าสิบ
เอาอีกรอบไหมล่ะ
อันนี้ยังไม่กินข้าวไง
พอแล้ว
โอ้ยเช็ดดิอ๋อ
โอเคครับ
ต้อง
ประมาณนี้
นี่เอามาวัดตอนเที่ยงไง หลังกินข้าวอ่ะ
นี่สลับ
นี่มันน้ำตาลตอนนี้เดี๋ยวถ้าคนเป็นเบาหวานมันต้องวัดน้ำตาลสะสม
เครื่องตรวจคนเราเป็นเบาหวาน
ใช่
ยังไงอะวัดสะสมยังไง
ต้องไปวัดที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล